สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในคลิปการจัดอันดับ 5 เกมมือถือที่น่าเล่นที่สุดในปี 2022 เดี๋ยวเราก็ไปดูกันที่เกมอันดับที่ 5 กันเลยแล้วกันนะครับ อันดับที่ 5 เกม Badlanders เกม Badlanders เนี่ยก็จะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดที่เราต้องเข้าไปเอาชีวิตรอดตามด่านร่วมกับผู้เล่นคนอื่น เราจะสามารถทำการชวนเพื่อนเข้ามาเล่นกับเราก็ได้นะ เป้าหมายหลักๆของเกมนี้เนี่ยก็คือการเข้าไปฟาร์มของหาของ เราจะสามารถเข้าไปหาตาม map ต่างๆ ก็ได้นะครับ หรือว่าจะไปฆ่าผู้เล่นคนอื่นแล้วก็แย่งชิงเอามาก็ได้เหมือนกัน พอเราทำการรวบรวมทรัพยากรอะไรจนครบเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็รอเวลานะครับผม รอเวลาที่ทางหนีเนี่ยจะเปิดออกแล้วเราก็คอยวิ่งไปทางหนีนั่นเองนะ รูปแบบการเล่นของตัวเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เข้าไปฟาร์มของนะครับ พอฟาร์มของเสร็จเนี่ยก็หลบหนีออกมาให้รอด มีชีวิตกลับมาให้ได้นั่นเองนะครับ ตัวเกมก็จะเปิดเล่นทั้งทางฝั่ง PC แล้วก็ทางฝั่งมือถือนะครับสำหรับเกม Badlanders อันดับที่ 4 เกม EDENS ZERO Pocket Galaxy เกมอันดับที่ 4 เนี่ยก็จะเป็นเกมมือถือที่จะมีมุมมองจากด้านบน จุดเด่นของตัวเกมเนี่ยก็คือเราจะสามารถทำการเรียง combo skill ได้ตามที่เราต้องการได้เลยนะ นอกเหนือจากนั้นนะครับผมเวลาที่เราเล่นเล่นอยู่เนี่ยเราก็จะสามารถทำการปรับเปลี่ยนตัวละครได้ภายในเกมเราจะสามารถทำการสลับปรับเปลี่ยนตัวละครได้ทั้งหมด 3 ตัวละคร และตัวละครที่เราเลือกมาเล่นนะครับผมแต่ละตัวละครเนี่ยเราก็จะสามารถทำการปรับเปลี่ยน costume ตัวละครได้เองด้วยนะ เวลาเราเล่นจบตามด่านต่างๆเนี่ยเราก็จะได้รับของรางวัลต่างๆ กลับมา ซึ่งของรางวัลพวกนั้นเนี่ยก็จำเป็นมากๆเลยนะครับในการเอาไปอัปเกรดตัวละครปลดล็อก skill ตัวละครใหม่ๆให้เราสามารถนำมาใส่และก็นำมาเรียง combo ได้ตามที่เราต้องการเรียกว่าเกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมมุมมองจากด้านบนที่ต่อ combo ได้มันมากๆที่ผมแนะนำเลยนะครับ อันดับที่ 3 เกม Apex Legends Mobile เกม Apex Legends Mobile เนี่ยก็จะเป็นเกม Battle Royale ชื่อดังจาก PC สู่มือถือนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ไปลงทะเบียนตอนนี้ตัวเกมเปิดลงทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยนะ จุดเด่นของตัวเกมเนี่ยก็จะเป็นเรื่องความไวนะครับผมที่จะมีการเกิด Third Party กันได้บ่อยมากๆ จนตัวเกมเนี่ยแทบจะเปลี่ยนชื่อเป็นเกม Third Party Legend เลยก็ว่าได้นะ นอกเหนือจากจุดเด่นในเรื่องความไวการเล่นของตัวเกมแล้วเนี่ยก็ยังมีตัวละครมากมายหลากหลายตัว ที่จะให้ผู้เล่นอย่างเราเข้าไปเลือกเล่นได้ แต่ละตัวก็จะมี skill ไม่เหมือนกัน อาวุธปืนในเกมก็เช่นกันนะครับ แต่ละอาวุธปืนเนี่ยก็จะมีจุดเด่นที่แตกต่างกันออกไป เพราะงั้นก็แนะนำว่าให้เราเลือกปืนที่ถูกใจแล้วก็ไปฝึกเล่นจนกว่าจะชำนาญแล้วคอยไปลงสนามจริงกันดีกว่า อันดับที่ 2 เกม Dead by Daylight Version Mobile นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเกมดังจาก PC ที่ได้ทำลงมือถือ และตอนนี้ตัวเกมเนี่ยกำลังเปิดลงทะเบียนอยู่ด้วยตอนนี้แนะนำว่าใครที่สนใจเกมนี้ก็ไปลงทะเบียนกันเอาไว้ได้นะครับ ตัวเกมเนี่ยก็จะเป็นเกมแนวสยองขวัญแบบผู้เล่น 4 ต่อ 1 จะแบ่งเป็นฝั่ง Survival 4 คน และก็ฝั่งฆาตกรนะครับอีก 1 คน ฝั่ง Survival เนี่ยจะสามารถเล่นเป็นมุมมองบุคคลที่ 3 แล้วมีหน้าที่ในการหาเครื่องปั่นไฟ แล้วก็ทำการซ่อมเครื่องปั่นไฟให้ครบเพื่อทำการหนีออกไป ส่วนฝั่งฆาตกรเนี่ยก็จะได้เล่นเป็นมุมมองบุคคลที่1นะครับ หน้าที่ของฝั่งฆาตกรเนี่ยก็คือตามล่าผู้รอดชีวิตก่อนที่เขาจะทำการปั่นไฟเสร็จนั่นเองนะ ใครที่กำลังรอเกมนี้อยู่นะครับผมก็ไม่ควรพลาดที่จะไปลงทะเบียนเกมนี้เอาไว้เลยนะครับ อันดับที่ 1 เกม douluodalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์ เกมอันดับที่1เนี่ยก็จะเป็นเกมจากแอนิเมชันและก็ทีวีซีรีส์ดังอย่างเรื่องตำนานจอมยุทธภูตถังซานนั่นเองนะครับ ตอนนี้อนิเมะและก็ทีวีซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยกำลังได้รับความนิยมมากๆในประเทศไทย ส่วนเกมนี้นะครับผมก็จะเป็นเกมมือถือมาในรูปแบบแนว 3D การดำเนินเรื่องของตัวเกมเนี่ยก็จะดำเนินเนื้อเรื่องตามต้นฉบับเลยนะ จะมีเนื้อเรื่องสุดคลาสสิกเจ็ดประหลาดซือไลเคอร์ การเสียสละของตัวละครเสี่ยวอู่นะครับผม และประสบการณ์การเล่นของตัวเกมเนี่ยก็จะทำให้เรารู้สึกเหมือนอยู่ในดินแดนโต้หลัวเลย ทีนี้เราก็มาดูกันที่จุดเด่นของตัวเกมกันบ้างนะครับสำหรับจุดเด่นแรกเนี่ยก็จะเป็นการเปิดกาชา เราสามารถรวบรวมตัวละครที่เราชอบนะครับ หรือว่าจะเปิดหากาชาของทีมเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไลเคอร์ก็ได้นะครับ เพื่อนำไปฝึกฝนวิญญาณยุทธนะครับ ต่อสู้กับเหล่าสัตว์ร้ายและก็รวบรวมวงแหวนวิญญาณ เพื่อฝึกฝนให้ตัวละครที่เราสุ่มมาเนี่ยเป็นขั้นเทพได้ และตัวละครโมเดล 3D ของเกมนี้เนี่ยเรียกว่าทำมาได้สวยงามมากๆเลยนะครับ คุณภาพระดับเดียวกันกับแอนิเมชันเลยนะ สีสันสดใสนะครับ ตัวละครอย่างเสี่ยวอู่แล้วก็นิ่งหลงหลงเนี่ยปั้นมาได้สวยงามเหลือเกิน และภายในเกมเนี่ยก็ยังมีการประสานระหว่างวงแหวนวิญญาณและก็วิญญาณยุทธที่หลากหลายอีกด้วยนะครับ เวลาที่เราต้องการที่จะเปลี่ยน skill เนี่ยเราก็สามารถทำการเปลี่ยนวงแหวนวิญญาณได้เลย ก็เลยทำให้การอัปเกรดตัวละครของเกมนี้เนี่ยมีอะไรที่สดใหม่ทุกครั้งที่เราทำการอัปเกรด จุดเด่นที่ 2 ก็จะเป็นเรื่องคุณภาพกราฟิกนอกเหนือจากโมเดลตัวละคร 3D ที่ทำออกมาได้สวยงามระดับแอนิเมชันแล้วเนี่ย แผนที่ขนาดใหญ่นะครับผมแล้วก็สิ่งก่อสร้างต่างๆ ภายในเกมเนี่ย ตัวเกมทำออกมาได้สมจริงและก็สวยงามมากๆ เรียกว่าถอดแบบมาจากอนิเมะเป๊ะๆเลยก็ว่าได้ นี่ก็จะเป็นสิ่งที่เกม douluodalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์ทำให้เราได้นะครับผมก็โมเดลของถังซานและก็เสี่ยวอู่เนี่ยทำมาได้น่ารักมากๆเลยนะครับเวลาที่อยู่ในเกมจริงๆเรียกได้ว่าเป็นคู่จิ้นที่น่ารักที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ จุดเด่นที่ 3 โหมดการเล่นวิญญาจารย์นั้นถูกจับคู่อย่างมีกลยุทธ์โดยมีวงแหวน 4 วง และจะมีทักษะ skill และก็ passive skill ให้เลือกใช้ 8 ทักษะ โดยเราจะสามารถเลือก skill ที่เราต้องการใช้และก็ passive ที่เราต้องการใช้ได้จากการสวมใส่วงแหวนวิญญาณให้วิญญาจารย์ของเรา เกมนี้ต้องใช้การวางแผนและ control ตัวละครจริงๆ ถ้าเราลองไปต่อสู้แบบ auto แล้วไม่ผ่านเนี่ยเราก็จะสามารถทำการศึกษารายละเอียด skill ของตัวละครในเกมได้ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าตัวละครต่างๆเนี่ยมี skill อะไรบ้าง เราจะได้สามารถทำการปรับเปลี่ยนวงแหวน skill เพื่อที่จะช่วยเราเนี่ยสามารถเล่นด่านนั้นๆได้ง่ายขึ้น แล้วก็ผ่านด่านได้ง่ายขึ้น แม้ว่าเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมแนว turn-based แต่ก็ถือว่าแปลกใหม่มากๆ วิญญาจารย์ในเกมสามารถเกิดใหม่ได้ โดยที่ถ้าตัวละครเรายังเลเวลไม่ถึง 35 เนี่ยเราก็จะสามารถทำการเกิดใหม่ตัวละครได้โดยที่ไม่ต้องเสียอะไรเลย แต่ถ้าตัวละครเราเลเวลเกิน 35 ไปแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถใช้สมุนไพรความอมตะ 100% ในการเกิดใหม่ตัวละครได้ ซึ่งสมุนไพรในเกมนี้สามารถหาซื้อได้ในเกมไม่แพงเลย เพราะงั้นระบบของเกมนี้เนี่ยก็จะไม่ใช่เกม Pay to Win อย่างแน่นอน และเกมนี้เนี่ยคุณก็ไม่จำเป็นที่ต้องทำการฟาร์มไอเทมตลอดทั้งวันอีกด้วย จุดเด่นที่ 4 ระบบสังคม เราจะสามารถทำการรวบรวมทีมกับเพื่อนหรือว่าผู้เล่นคนอื่นแบบออนไลน์เพื่อทำการล่าและก็ฆ่าสัตว์วิญญาณร้ายได้ เพราะงั้นเกมนี้ไม่ว่าเราจะทำการเล่นคนเดียวหรือว่าเล่นเป็นทีมก็สามารถสนุกได้ ระบบ PK แบบเรียลไทม์การต่อสู้ของเหล่าวิญญาจารย์เป็นการแข่งขันที่เราต้องใช้กลยุทธ์เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ทำการหาผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดใน douluodalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์ หากสนใจเล่นเกม douluodalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์เนี่ยสามารถทำการลงทะเบียนได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย ผมจะทำการทิ้งลิงก์ลงทะเบียนเอาไว้ให้
ใช่แล้ว douluodalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์ ผู้เล่นใหม่ล็อกอินรับไปเลย ถังซานและเสียวอู่ plus SSR จับ 15 ครั้งตั้งแต่เริ่มเกม การันตีได้ SSR แน่นอน ป้อน DL 555 DL 888 DL 999 ก็สามารถรับโบนัสได้มากมาย ดาวน์โหลดเลย แล้วไปตะลุยทวีปโต้หลัวด้วยกันนะ
เป็นยังไงกันบ้างสำหรับคลิป 5 อันดับเกมมือถือที่น่าเล่นที่สุดในปี 2022 ชอบเกมที่ผมนำมาแนะนำหรือเปล่า ถ้าชอบเกมที่ผมนำมาแนะนำเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันเอาไว้ด้วย เอาไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ผมก็ต้องบ๊ายบายแล้วกันนะครับ